การบริหารร่างกายค่ะ การบริหารร่างกายเป็นการออกกำลังกายด้วยท่าทางการเคลื่อนไหวส่วนต่างๆของร่างกายนะคะ ที่สามารถนำไปอบอุ่นร่างกาย เพื่อยืดและเตรียมความพร้อมของกล้ามเนื้อค่ะ ก่อนเล่นกีฬาหรือเล่นเกม ท่าบริหารร่างกายที่ควรฝึกมีดังนี้ค่ะนักเรียน การบริหารร่างกายควรทำเป็นประจำโดยแต่ละท่าทางทำโดยประมาณ 5-10 ครั้งนะคะ ในระยะเริ่มต้นควรทำช้าๆและเพิ่มความเร็วและจำนวนครั้งขึ้น เพื่อทำให้ร่างกายแข็งแรงนะคะนักเรียน การบริหารไหล่และช่วงแขนปฏิบัติดังนี้ค่ะ ท่าเตรียม 1. แยกเท้า มือเท้าเอวค่ะ 2. กางแขนเสมอไหล่ 3. มือเท้าเอวเหมือนท่าที่ 1 ค่ะ 4. ก้มตัว ใช้มือซ้ายแตะเท้าขวาค่ะ 5. กลับสู่ท่าที่ 1 ค่ะ 6. ก้มตัวใช้มือขวาแตะเท้าซ้ายค่ะ เรามาดูการบริหารไหล่และช่วงแขนพร้อมๆกันเลยค่ะ การบริหารเอวปฏิบัติดังนี้ค่ะ ท่าเตรียม 1. แยกเท้า มือเท้าเอวค่ะ 2. หมุนเอวไปทางซ้าย 3. หมุนเอวไปทางขวาค่ะ เรามาดูการบริหารเอวพร้อมๆกันค่ะ บริหารเข่าปฏิบัติดังนี้ค่ะ ท่าเตรียม ใช้สองมือแตะเข่าย่อและยืดเข่าขึ้นลงช้าๆค่ะ เรามาดูท่าการบริหารเข่าปฏิบัติดังนี้ค่ะ การบริหารข้อมือปฏิบัติดังนี้ ท่าเตรียมค่ะ 1. ยกมือทั้งสองขึ้นระดับอก 2 สลัดข้อมือทั้งสองข้างตามภาพเลยนะคะนักเรียน